นื่อยแล้ว ครับพาลิ้นห้อยแล้วพาไปเดินเล่นมาต้องเข้าบ้านแล้ว เอาลงไปเข้าบ้านเร็วๆ เข้าบ้าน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  ลิ้นห้อยแล้วเหนื่อยแล้ว เข้าบ้านช่วงนี้โควิดก็ล้างเท้าก่อน ล้างเท้าก่อนลูกช่วงนี้โควิด ไปเดินเล่นมาว่ามาต้องล้างเท้าก่อน โหเหนื่อยเหนื่อยอะลูก เหนื่อยบนโตเหนื่อย ลงสี่ขาลงสี่ขาแล้วล้างเท้าก่อนช่วงนี้โควิดไม่เอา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 ล้ม นั่นล้มเลย เห็นไหม อยู่เฉย เฉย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  เดี๋ยวพ่อเช็ดเท้าให้มา อันนี้มา นั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลง